ครับในคลิปนี้ขอแนะนำร้านอาหารเจนะครับ ที่สระบุรีนะครับ อยู่บนเขาคูบานะครับเนี่ยครับเขาคูบา ร้านนี้ก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับเคอรี่เลยนะครับเนี่ย เคอรี่นะครับ เคอรี่ แล้วก็ตั้งอยู่ใกล้ๆคลินิก ศูนย์ขยายความงามหมอเสงนะครับ ศูนย์ขยายงานหมอเสงนะตรงข้ามก็เป็น ทิพยประกันภัยนะครับ ทิพยประกันภัย นะฮะแล้วก็มีสถาบันสอนศิลปะอาร์ตลีดนะครับ ก็ ผมมาจากทางด้านหลังของโรงพยาบาลสระบุรีนะครับ แล้วก็ขับข้ามทางรถไฟมานะครับ แล้วก็ มาทานข้าวที่นี่นะในคลิปนี้ ก็ วันนี้วันที่ 22 นะครับ กันยายน 2564 นะแล้วก็กินไป 2 จานนะครับ กินจานแรกก็กิน เขาเรียกอะไรอ่ะ แกงขี้เหล็กนะครับเนี่ยดูแกงขี้เหล็กนะครับ แกงขี้เหล็กนะครับ แล้วก็ อันนี้ต้มยำเห็ดนะครับ จานแรกนะครับ หมดจานแรกไปก็ยังไม่อิ่มนะครับ จานสองก็เลยใส่ อันนี้เป็นพะโล้นะครับ พะโล้กับยำเห็ดนะครับยำเห็ด หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยยำเห็ด ก็หมดทั้งสองจานนะครับ แล้วก็สั่งกลับบ้านด้วยก็คือ เขาเรียกอะไร ใส่ถุงนะครับ สั่งแกงขี้เหล็กกับ ต้มยำนะครับนี่ต้มยำนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขออันนี้บรรยากาศในร้านนะครับนี่ มีของขายอยู่เยอะนะครับ ก็ตั้งมานานนะครับ ข้างบนเป็นสถานธรรมด้วยนะครับ สถานธรรมชื่ออะไรนะครับ คุณป้า
สั้นจัน
อะไรนะ
สั้นจัน
สั้นจัน สถานธรรมท่านสั้นจันนะฮะ ก็เห็นที่นี่ก็รู้จักกับที่นครนายกนะฮะ นะครับ อันนี้เป็น ที่นั่งนะครับ ก็มากินตอนประมาณบ่าย 4 โมงแล้วนะครับ ก็ไม่มีคนมีผมนั่งกินอยู่คนเดียวนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีกล้วยขายด้วยนะฮะ กล้วย นี่หวีละ30 บาทนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ